ติ เอามือลง อ้าว เงียบๆ เงียบๆ ก่อน เงียบๆ คอยฟังคำสั่งพระอาจารย์ เมื่อกี้พระอาจารย์ให้เอามือลงแล้วใช่ไหม จ้า อ้าว มีสติกลับหลังหัน มีสติยกมือขึ้น มีสติเอามือข้างแขนข้างขวาลง เอาใครเอาลงทั้งหมดนั่งลงไปเลยจ้า พระอาจารย์บอกแล้ว ข้างขวา เป็นยังไงคะ คนที่นั่งลงนี่มีสติไหม เอามีสติยกมือขวาขึ้น เอามือลง เอาใครเอามือลงลงไปเลยจ้า แล้วก็นั่งลงไปด้วย เอาบอกกันแล้วบอกแล้วบอกอีก เวทีแห่งนี้ไม่มีพี่เลี้ยง พระอาจารย์ไม่ได้แกล้งนะ ก็บอกกันแล้ว เอามีสติเอามือลง มีสติกลับหลังหัน อ้าว เราลองดูสิ คนที่นั่งลงไปแล้วเนี่ย มีสติในการฟังไหม เพราะฉะนั้นเขานั่งลงตั้งแต่ทีแรกใช่ไหม เพราะไม่มีสติในการฝึก